เรื่องราวดีๆครับก็เป็น photobook เล่มแรกครับที่ทำออกมาครับชื่อว่า Push Up ครับไปถ่ายทำกันที่ญี่ปุ่นครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับแล้วก็ นอกจากภาพสวยๆแฟชั่นเซ็ตสวยๆข้างในแล้วนะครับก็จะมีบทสัมภาษณ์ที่พูดถึงชีวิตของเราในหลายๆ part ทั้งชีวิตสมัยก่อนตอนที่เรียนเริ่มเข้าวงการพอทำงานเป็นดีเจเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักแสดงครับแล้วก็มี part ของความรักด้วยครับผม
อะไร
จริงๆ photobook เรื่องนี้ใครเป็นคนแนะนำหรือเราทำไมเราถึงอยากทำเองเออ
จุดเริ่มต้น
จริงๆแล้วทั้ง ทางอมรินทร์ด้วยแล้วก็ทางตัวเราด้วยครับเพราะว่าเราก็อยากทำ photobook ด้วยครับเพราะว่าเรื่องราวในชีวิตของเราบางเรื่องเราก็อยากจะแชร์ ให้กับหลายๆคนได้ลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตดูหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจในการทำงานหรือว่าในการต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆครับผม
เมื่อกี้แอบเห็นแล้วภาพสวยมากเลยพี่พุฒเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ในนี้เราไปถ่ายกันที่ ญี่ปุ่นครับหลักๆก็จะอยู่ที่โตเกียวเน้น แสงกลางวันมี night life บ้างในบางคืนอะไรเงี้ยครับก็ ไปถ่ายกัน5วัน4คืนครับก็เริ่มเช้ามาก็ไล่ถ่ายกันตั้งแต่บนรถไฟไปจนถึงกินข้าวคือทุกที่ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับเราสามารถทำมันออกมาเป็นภาพสวยๆได้หมดเลยครับครับผม
มีแฟนคลับกรีดการ์ด อ่ะชักซี่
ก็อันนั้นเป็นออนเซ็นที่
อ่ะเซ็ง
ออนเซ็นครับ ที่ญี่ปุ่นครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเกือบจะไม่ได้มีช็อตนี้ใน photobook แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วแบบมัน plan มันพลาดไปเพราะว่าวันที่เรานัดออนเซ็นไว้แล้วทีนี้เราไปแล้วมันต้องรอประมาณ2ชั่วโมงซึ่งมันทำให้ schedule ในการทำงานในวันนั้นเนี่ยมันแบบมันคลาดเคลื่อนไปหมดเราก็เลยต้องตัด ออนเซ็นออกไปแล้วก็แบบเฮ้ยเอาไงดีเพราะว่ามันก็เป็นไฮไลท์ที่ทางตัวเราแล้วก็ทางหนังสือเขาก็อยากให้ใส่ให้มีช็อตนี้ด้วยครับก็เลยวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็เลยตัดสินใจเพราะว่าวันสุดท้ายแล้วจริงๆเราต้องมีเวลาเหลือในการที่จะให้เราแบบ relax หรือว่าไปช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ยครับก็เลยเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไป นั่งรถไฟไปต่อรถแล้วก็เพื่อที่จะไปถ่ายออนเซ็น
เรียกว่าเป็นจุดขายเลยหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วมันเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอันมากกว่าครับเพราะว่าออนเซ็นก็ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นอยู่แล้วครับเราไปแช่แล้วเราก็คือไม่ได้ใส่ เสื้อผ้าอะไรเงี้ยมีปกปิดบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับครับผม
แต่ดูเหมือนแฟนคลับจะกรี๊ดกราดตรงช็อตนี้เยอะ
<laughs> ก็บอกว่ามีคนมาแซวรูปที่นั่งอยู่ที่ออนเซ็นแล้วก็มีขอบอ่างมาบังอะไรเงี้ยครับผมว่าน่าจะเอาขอบอ่างออกไปอะไรเงี้ยครับ
อ่
พี่พุทธ
ครับผม
า
ค่ะย้อนถามนิดนึงทำไมถึงเป็นที่ญี่ปุ่น
ก็จริงแล้วคือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีหลายๆที่ที่แบบน่าเที่ยวมากแล้วเราเองก็เป็นคนที่ชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยครับก็ไปบ่อยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เลยมองกันว่าเอ้ยแฟชั่นหรือว่าภาพที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแฟชั่นด้วยอะไรเงี้ยที่ญี่ปุ่นก็เหมาะสมดีครับครับผม
ตอนที่ถ่ายทำนี่มีอุปสรรคหรือมีอะไรบ้างไหม
อ่ะ
คงเป็นเรื่องการแข่งกับเวลาแล้วก็เรื่องการเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าวันหนึ่งมันแบบมันถ่ายแบบ10 20ชุดอะไรเงี้ยครับมันก็บางทีมันหาที่เปลี่ยนเสื้อผ้าลำบากมันก็ต้องแอบเปลี่ยนกันแบบหลังต้นไม้บ้างหลัง ถังขยะบ้างหรือบางทีหลบมุมแค่มีเสาบังๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะก็รีบเปลี่ยนแล้วก็รีบถ่ายต่อครับ
ถ่ายทำนานไหมคะที่นู่น
5 วัน5 วันครับก็เช้าเช้าถึงค่ำอะไรเงี้ยครับบางทีก็มีถึงดึกบ้างอะไรเงี้ยครับครับผม
อย่างเมื่อกี้
กลับมาอ่า
อย่างเมื่อกี้ในงานเปิดตัวค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับก็ได้ พี่เป้มาเป็นพิธีกรครับก็เหมือนกับเราจัดรายการให้คนที่มาร่วมงานแถลงข่าวได้ฟังครับเพราะว่าเราก็จัดรายการคู่กับพี่เป้อยู่แล้วมันก็เลยแบบเป็นการคุยกันสบายๆ
อืมเห็นมีพูดคุยเองแบบว่าเล่นเกมกับแฟนคลับด้วยได้เล่นอะไรไปบ้างคะเมื่อกี้
ครับผม ครับ ก็เป็นการถามคำถามที่เกี่ยวกับตัวเราด้วยที่แบบแฟนคลับยังไม่รู้มาก่อนรวมถึงให้เปิดโอกาสให้แฟนคลับมีอะไรอยากถามก็ให้ถามขึ้นมาแล้วเราก็มีเป็นภาพเป็นของที่ระลึกครับที่เป็นไม่ได้มีอยู่ในหนังสือก็มอบให้ไปครับครับผม
โอเคค่ะกลับมาที่ออนเซ็นค่ะพี่พุฒพอถ่ายแบบเออเรียนอย่างนี้แล้วแฟนคลับเลยอยากรู้ว่า
ว่า
จับเปลื้องผ้าถ่ายบิกินี่ ชุดว่ายน้ำไหม summer แล้วอะไรอย่างนี้
ยังไม่มีครับดูออนเซ็นอันนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าคือขนาดใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยเราว่าเรายังไม่แบบว่าใจกล้าถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็ขอไว้ก่อนพักไว้ก่อนดีกว่า
ไม่มีติดต่อกลับมาเลยเหรอคะพี่
ช่วงก่อนมีครับแต่พอเราบอกว่าร่างกายเราไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับก็เงียบๆไปครับครับผม
เพราะอย่างตอนเห็นไปถ่ายดิฉันกับพี่จุ๋ยก็เออดูแบบว่า วูว่าวิวเซ็กซี่
แค่ถอดเสื้อเองแค่ถอดเสื้อเองใช่ครับ
แล้วจะมี photobook คู่พี่จุ๋ยไหมครับ
ไม่มีนะครับครับผมใช่ครับครับ
เหมือนอย่างทริปญี่ปุ่นนี้จุ๋ยได้ไปด้วยหรือเปล่าเอ่ย
มีไปให้ไปให้กำลังใจวันสองวันครับครับผมใช่ครับก็ไป
ตามไปทีหลังเหรอคะ
ซื้อของไปช้อปปิ้งของเขาด้วยครับครับผม
ใช้ทริปที่ไปกันตอนต้นปีใช่ไหมคะที่บอกว่าไปถ่ายรูป
ใช่ๆก็เป็นทริปที่เราเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่ามันจะมีทั้งเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นต่อเนื่องกัน2อันครับครับผม
จริงๆก็นึกว่าจะมีรูปกับจุ๋ย sweet moment อะไรลงใน photobook ด้วยเออ
โอ้โฮ คืออันเนี้ยไปแล้วเราถ่ายรูปของเราอย่างเดียวแล้วเพราะว่ามันถ่ายรูปเยอะมากจริงๆครับวันหนึ่งแบบมันถ่ายอัดแน่นมากอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้แบบว่ามีภาพคู่หรืออะไรครับครับผม
ติด
ครั้งหน้าถ้าแฟนคลับจะอยากให้แจมแจมเชียร์อะไรอย่างเงี้ยมีลุ้นๆแวบๆบ้าง
ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับถ้าทำเป็น Photobook PJ ก็เดี๋ยวว่ากันครับ
อ่า
ติดใจไหมคะ photobook แล้วอยากทำงานเขียนไหม
จริงๆแล้วเป็นเราเป็นคน ชอบ แต่ว่าเขียนคงแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยต้องมีคนแบบมา rewrite ให้อะไรเงี้ยคือเป็นคนที่สามารถเล่าได้สามารถพูดได้สามารถแชร์มุมมองบางอย่างได้อะไรเงี้ยครับสุดท้ายต้องมีคนมาช่วยตีกรอบหรือมาช่วยเกาให้นิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะฝาก
จุ๋ยได้เห็นหรือยังคะเล่ม
เห็นแล้วครับเรียบร้อยใช่ครับอะไรนะฮะ ก็บอกว่าก็ดีนะครับหน้าก็ภาพสวยดีครับผมใช่
ประเดิมบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
ประเดิมหรือยังคะซื้อไปฝาก
ยังไม่ได้ประเดิมเลยครับครับผมใช่ฮะครับผม
อ่ะฝากเลยค่ะ
อ่ะฝากเลยค่ะขายของ
ขายแล้ว
ก็วางขายแล้วนะครับที่ร้านนายยินทุกสาขานะครับก็วันนี้ใครที่มาในงานสัปดาห์หนังสือก็จะได้รับส่วนลด 10% ด้วยนะครับก็มาซื้อกันได้นะครับ Push Up นะครับเป็น photobook เล่มแรกของพุฒเองนะครับก็มีภาพสวยๆนะครับขอบคุณทางอมรินทร์นะครับขอบคุณทางสุดสัปดาห์ทีมงานทุกคนนะครับที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำ photobook เล่มนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณมากหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหรือว่าในการทำงานของหลายๆคนในที่นี้นะครับผมขอบคุณครับ
ขายดีจะมีเรื่องต่อไปเนาะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ